New ALTIS 1.8 Hybrid Mid ปี 19.20 นะคะ คันนี้ใช้งานได้ 2 ระบบ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ออปชั่นล้นๆเลยนะ แถมได้เป็นสีเทาดำสีหายากด้วยนะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ออปชั่นถือว่าได้มาครบเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto ปุ่ม Engine Start นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะเบาะแถวหลังนะคะ สามารถปรับพับได้ด้วยลูกค้าค่ะห้ามพลาดเลยนะ ใช้งานได้ 2 ระบบฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 นะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ คันนี้ใช้งาน 2 ระบบ ใครสนใจนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอน สวยๆ เดิมๆ วารันตีศูนย์ยังมีเหลืออยู่ ใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะนัดมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน ใช้งานได้ 2 ระบบด้วยนะคะ กับตัว Altis 1.8 Hybrid Mid นะคะ ปี 19.20 รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีเทาดำสีสวยๆสีหายากด้วย วารันตี แบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบเลย ใครสนใจหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัดนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้เป็นอันติสธรรมดาที่ไม่ใช่ไฮบริดนะคะ เพชรยนต์ก็มีให้เลือกหลายคันเหมือนกันนะคะโฉม All New เนี่ยไมล์เริ่มต้นแค่ 20,000 โลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโทรมา add ไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวนะส่งรายละเอียดให้เนาะวันนี้พามาดูตัวไฮบริดกันก่อนนะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์99,000 โลนะ สภาพสวยๆ ประวัติศูนย์100%การันตีเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 989,000 บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ราคาหายไปเยอะเลยนะ เหลือเพียง 569,000 เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะโฉมหน้า All New นะคะ สีเทาดำหายากด้วย ออปชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 5ขอไข่ออ่าง 6632 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ แล้วก็ มาผสมกับตัวสัญลักษณ์สีน้ำเงินสีฟ้านะคะ สื่อความหมายถึงความเป็นไฮบริดของตัวรถนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง1,800นะ ใครสนใจหารถไฮบริดอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเดิมๆจากโรงงานเลย สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงนะคะ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายยิ้มนะ หรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถนี้เห็นชัดเจนเช่นกัน ไม่มีร่องรอยลายยิ้มนะคะ ตัวล้อนะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ คันนี้เป็นยางปี 2024 เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นช่วงล่าง TNGA ช่วงล่างตัวเดียวกับรถแคมรี่เลยนะคะ นุ่มนั่งสบายแยกอิสระซ้ายขวานะลูกค้า ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวมือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วย สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ ออปชันเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลย ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ 4 บานเลยนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วย ไมล์99,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คข้อมูลประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ รถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ ตัว Mid นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ลูกค้า ออปชันก็ได้มาค่อนข้างครบเลยนะ ได้ตัวจอ Android มาด้วยนะคะ จอ Android เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่ออปชันค่อนข้างครบเลยนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะคะ ใช้โหมด drive mode ได้ EV mode ได้ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้นะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮก็มีมาให้แอร์แบ็ก7ใบเลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆ เบาะหนังสีดำด้ายขาวนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะนี่ สภาพพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอเลยนะคะ หัวล้อซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะการันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีอยู่แล้วนะ ถ้าตรวจสอบเจอนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ มีแอร์หลังมาให้กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ นั่งสบายแน่นอนนะโครงสร้างเดิมนะคะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะนี่เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะการันตีโครงสร้างทุกคันนะคะลูกค้าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.79% นะผ่อนได้นานสูงสุด7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะไฟท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย5ขอไข่ออ่าง6632กรุงเทพมหานครใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยนะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะไฟเบรกดวงที่3นี้เห็นชัดเจนมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะตูดเป็ดด้านหลังเท่ๆแบบนี้เลยนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก2จุดนะคะนี่ลูกค้าสภาพพร้อมใช้เลยนะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะมาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะบอดี้กว้างบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะไฟท้ายเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวคันนี้เบาะแถวหลังนะคะสามารถพับได้ด้วยนะเขามีรอยบากตรงกลางนะคะลูกค้าพับเบาะได้ด้วยนะ สามารถ ขนของนะเผื่อเราต้องการขนของขนสัมภาระเยอะๆเนี่ยพับเบาะได้เลยนะคะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะมีเห็นชัดเจนเลยหัวน็อตต้องฝากระท้ายนะคะนี่ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะตัวคานด้านในนะเดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะโครงสร้างเดิมนะส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีนะคะเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยซีลด้านหลังนะคะสีขาวไข่ไก่เดิมเดิมจากโรงงานโครงสร้างเดิมทั้งคันลูกค้าขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจนะรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะต่างจังหวัดออกได้นะคะมีบริการรถสไลด์ไปส่งให้ถึงที่ด้วยนะคะสภาพเดิมๆสวยๆการันตีให้เลยแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ชัดเจนนะคะเลขเครื่องเลขทางตรงเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศหัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยเหี่ยวเขยื้อนบอดี้ภายในสวยๆไม่มีช้ำนะคะสภาพพร้อมใช้เลยลูกค้าขาใครสนใจรีบติดต่อกันมาด่วนๆได้นะเข้ามาดูรถจริงก็ได้นะคะมีรถให้เลือกหลายคันเลยนะถ้าเป็นเฉพาะรุ่นอันติสเนี่ยมีให้เลือกเกือบ50 คันเลยนะคะทั้งตัวน้ำมันล้วนแล้วก็ตัวไฮบริดนะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวนัดนะคะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มไม่มีสั่นไม่มีสะท้านแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด4สูบ1,800 ซีซี122 แรงม้านะคะ ใช้ควบคู่กับระบบไฟฟ้าหรือว่าตัวไฮบริดนะคะ เครื่องยนต์นะนี่ให้ดูเลยสภาพเดิมๆหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ คานด้านข้างนะตรงๆ ไม่คดไม่งอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ หรือว่าคานด้านหน้านะนี่ตรงๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆเช่นกันนะคะโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ วารันตีของแบตเตอรี่ไฮบริดลูกใหญ่เนี่ยยังมีเหลืออยู่จากศูนย์ป้ายแดงนะคะ ศูนย์โตโยต้ายังมี warranty ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดลูกใหญ่อยู่นะ เพราะว่าเขารับประกัน 10 ปีด้วยกันเลยนะคะ คันนี้ปี 19.20 นะ 19 ปลายปีจดปี 20 นะคะลูกค้า warranty ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 5 ปีนะ warranty ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดยังเหลืออยู่อีก 5 ปีนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานอีก ยาวๆ สบายใจแน่นอนไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในเดิมๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนรอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไข ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจนะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว Altis 1.8 Hybrid Mid ปี 19.20 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ ราคา 569,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ เริ่มต้นที่ออกรถ0บาทได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ